ติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงละครลมพัดผ่านดาวและสารวัตรใหญ่เป็นรายการต่อไปครับพุทธศาสนาสุภาษิตวันนี้ททัพมโนโปิโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่รักส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ไปชมภาพการสู้รบรองอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสที่ดําเนินมานานกว่า2สัปดาห์แล้วนะครับโดวยวันนี้อิสราเอลได้โจมตีทางอากาศต่อเป้าหมายในฉนวนกาซาก,กว่า320จุด พร้อมประกาศจะเดินหน้าโจมตีให้หนักขึ้นอีกและเตือนว่าการสู้รบนั้นอาจจะกินเวลายาวนานต่อไปอีกหลายเดือนครับสหประชาชาติเผยมีผู้พลัดถิ่นภายในฉนนกาซาแล้วราว1.4ล้านคนค่ะลากันด้วยภาพนี้สวัสดีค่ะ